ติดแล้วใช่ไหม
อืม
รับแจ้งนะว่า มีช้างล้มนะครับ คือตายนะครับ ก็กำลังเข้ามาทำภาพข่าวนะครับ ในพื้นที่ บ้านนายาวนะครับ ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตนะครับฉะเชิงเทราครับ ก็ มันเป็นป่าครับ
อยู่เฮ็ดไปเงี้ยน้องสร้างเล่น คนเฮา
คือ10 ปี 30 ปีพอ
30 ปีไม่อยู่ช้างขนาดนี้
เหรอแก่แล้วนะ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เงี้ยเห็นเบิดมันซั่นมันซ้ำคิวมันอะไร
ทางหัวหน้าเขตก็แจ้งมาตั้งนานแล้ว หมอเขามารักษาแต่ที่นี่รักษาไม่ได้
ติดตามรักษาตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
แต่ช้างนี่คือมีอายุแล้ว
มีแล้ว
อยู่ฝั่งนั้นเนี่ย แต่ว่านั่นเป็นท้ายเป็นทางท้าย เพราะตอน ลงมาแปลงนี่ปั๊บ
บาดเจ็บแบบไหนครับ
เขาเจ็บขาหน้านะครับยกข้างอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทีแรกเขาจะลงตรงที่ผมจอดรถกรีดยางแปลงในลึกน่ะ
ครับ ลักษณะคือช้างเนี่ยคือเขาได้รับบาดเจ็บเดิมอยู่แล้ว
บาดเจ็บครับบาดเจ็บ
ใช่ไหมครับ
คงจะนานแล้วนะเพราะว่าขาแกข้างขวาหน้าบวม
ครับ
ที่ผมสังเกตดูนะแต่ไม่ได้ดูใกล้ๆนะห่างกันหรอก
อ๋อแต่เขาก็เดินหากินอยู่แถวนี้
ครับกินด้วยแถวนี้ทักกับผมประจำเวลาผมกรีดยางแรกแรกประจำเนี่ย
อ๋อครับ เฮ้ย ไกลมา อยู่มากี่วันแล้วเนี่ย
ได้ 3-4 วันครับ